สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Happy Day ค่ะ วันนี้นะคะจะชวนทำขนมชั้นค่ะ นุ่มๆ เด้งๆ แล้วก็หวานกำลังดีเลยนะคะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นส่วนผสมทั้งหมดที่เราต้องเตรียมค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะก็จะเริ่มจากการทำน้ำเชื่อมเลยค่ะ ก็จะมีน้ำตาล สามร้อยห้าสิบ กรัม หัวกะทิ สองร้อย แล้วก็เกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งสามอย่างลงในหม้อได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตั้งไฟอ่อนค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยละลายเข้ากันแล้วก็เดือดเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำเชื่อมเนี่ยเขาก็จะเดือดปุดๆบริเวณขอบแล้วค่ะ ก็พอปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ หลังจากนี้ค่ะ เราก็จะมาทำส่วนของตัวแป้งกันค่ะ ขั้นตอนการทำตัวแป้งนะคะ ก็ให้ผสมแป้งทั้งสามชนิดเข้าด้วยกันค่ะ อย่างแรกแป้งมัน สองร้อย กรัมค่ะ แป้งเท้า ยี่สิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ผสมทั้งสามอย่างให้เข้ากันเล็กน้อยเลยค่ะ
อุ้ยน้องหัวขาด <laughs> สมบุกสมบัติ
หลังจากที่แป้งทั้งสามชนิดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาหัวกะทิ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ที่เราเตรียมไว้เนี่ยทยอยใส่ลงไปเลยค่ะ แต่ว่าเราจะใส่ลงไปแค่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ หรือว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ก็ทยอยใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใส่กะทิลงไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ค่อนข้างเหนียวมาก แล้วก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็นการนวดแทนค่ะ โดยเราเนี่ยจะนวดประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็นวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็นวดแป้งครบ ห้า นาทีแล้วค่ะ เนื้อสัมผัสเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแบบหนักมือขึ้นนะคะ แล้วพวกเม็ดแป้งเนี่ยก็คือจะละลายหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ โดยตอนที่เรานวดแป้งนะคะ สรุปเราใส่กะทิลงไปทั้งหมดประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ สามร้อย มิลลิลิตร เนาะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มขั้นต่อไปเลยค่ะ ขั้นต่อมานะคะ ก็ให้นำน้ำเชื่อมที่พักจนอุ่นแล้วเนี่ย มาเทผสมลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ โอเคค่ะ พอใส่ตัวน้ำเชื่อมหมดแล้วนะคะ ก็ให้เรานำหัวกะทิที่เราเหลืออยู่เนี่ย มาเทลงไปได้เลยค่ะ ก็คือเราเหลืออยู่ สามร้อย เนาะ ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ พอตัวแป้งเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะกรองผ่านกระชอนอีกทีค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเม็ดแป้งที่ยังไม่ละลายเนี่ยลงไปนะคะ แล้ววันนี้เราจะทำเป็นสามสีค่ะ เราก็เลยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามถ้วยค่ะ ตัวแป้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มนึ่งกันเลยนะคะ โดยพิมพ์วันนี้ที่เราใช้เนี่ย เราจะใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยค่ะ แล้วก่อนเราทำนะคะ เราจะต้องนึ่งพิมพ์ให้ร้อนก่อน แล้วก็มีการทาน้ำมันบนพิมพ์ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวขนมเขาติดพิมพ์นะคะ มานึ่งพิมพ์กันเลยค่ะ โดยเรานะคะจะนึ่งพิมพ์ประมาณ ห้า นาทีค่ะ แล้วก็นึ่งแบบไม่ปิดฝานะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไอน้ำเขาจะหยดลงไปบนพิมพ์ได้ค่ะ
นี่ค่ะก็นึ่งประมาณห้านาทีนะคะ
นึ่งพิมพ์ครบ ห้า นาทีแล้วค่ะ เราก็จะมาเริ่มหยอดแป้งกันเลยนะคะ โดยเวลาหยอดเนี่ยให้คนแป้งก่อนด้วยนะคะ แล้วเราเนี่ยจะหยอดประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ ก็หยอดลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝาแล้วนึ่งกันเลยค่ะ ชั้นแรกนะคะ เราจะนึ่งเป็นเวลาประมาณ สาม นาทีค่ะ แต่พอชั้นต่อๆไปเนี่ย เราก็จะบวกเพิ่มชั้นละ หนึ่ง นาทีค่ะ จะนึ่งด้วยไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ นึ่งครบ สาม นาทีแล้วค่ะ มาเปิดดูกันเลย นี่ค่ะจะเห็นนะคะว่าตัวขนมเนี่ยเขาจะมีความใสขึ้นแล้วก็ดูตึงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาหยอดชั้นต่อไปเลยค่ะ หยอดชั้นที่สองเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดฝาแล้วก็นึ่งเป็นเวลา สี่ นาทีค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะชอบค่ะว่าอยากให้หนาเท่าไหร่ ตอนนี้เราหยอดถึงชั้นที่สี่แล้วค่ะ ก็หยอดลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะชั้นที่สี่ก็ใช้เวลานึ่งหกนาทีค่ะ เรามาถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้จะทำทั้งหมด เจ็ด ชั้นค่ะ ชั้นสุดท้ายเนี่ยเราจะนึ่งนานที่สุดเลยนะคะ จะนึ่งประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ลอกออกจากพิมพ์แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาม้วนโรลกันเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะทำขนมชั้นโรลค่ะ จากนั้นก็ทำการตัดออกมาเป็นชิ้นๆเลยค่ะ พอเราตัดออกมานะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเรามีการโรยมะพร้าวเพิ่มเข้าไปด้านบนนะคะ เพื่อเพิ่ม texture ในการทานค่ะ เขาก็จะมันๆแล้วก็เข้ากันดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ สีแบบพาสเทลมาก เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาชิมแล้วก็ลองมาลอกกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ ก็มาลอกแล้วนะคะ ก็จะลอกออกมาเป็นชั้นได้แบบนี้เลยค่ะ เนื้อแบบเหนียวเด้งหนึบมาก เดี๋ยวมาชิมดีกว่าค่ะ
อุ้ย น้องเด้งกลับ
แอบชิมมาแล้วค่ะ เนื้อนุ่มเหนียวเด้งมาก แล้วก็หวานกำลังดีเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย